นายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่ได้รู้สึกดีใจที่ต้องอยู่บริหารประเทศต่ออีกหนึ่งปี ระบุจะคัดสรรคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จ ก่อนที่จะเดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสำหรับเวลาที่รัฐบาลจะต้องบริหารประเทศเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปี จะต้องเร่งเดินหน้าการปฏิรูปประเทศ สร้างความปรองดอง และแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยจะมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนและนำแผนปฏิรูป สามสิบเจ็ด วาระ มาดำเนินการเพื่อแก้ไขกฎหมายให้เดินหน้าต่อไปได้ โดยจะพยายามให้แล้วเสร็จ ส่วนการดำเนินการแก้ปัญหาปรองดองจะไม่ใช้การนิรโทษกรรม เพราะหากทำผิดกฎหมายจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แล้วจึงหาแนวทางช่วยเหลือเยียวยา โดยย้ำว่าไม่ได้รู้สึกดีใจ เพราะไม่ต้องการสืบทอดอำนาจ แต่จะต้องทำงานหนักขึ้น
ผมไม่ได้ดีใจเลยนะได้มาเพิ่มเนี่ยงานมันหนักขึ้น คือเดิมผมคิดว่ามันถ้าถ้ามันไปได้โอเคมันเลือกตั้งได้ผมก็ไม่มีปัญหาเลยหรอก แต่ในเมื่อมันไปไม่ได้มันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญ ผมไม่มีได้เสีย ไม่มีว่าได้ประโยชน์เสียประโยชน์เพราะผมไม่เคยได้อะไรอยู่แล้ว นะการสืบทอดอำนาจของผมไม่ใช่ผม ผมสืบทอดอำนาจเหล่านี้อำนาจของประชาชนที่ไว้ใจผมทำให้ตอนนี้อำนาจที่ประชาชนมีกับผมวันนี้ ต้องสืบทอดไปรัฐบาลหน้านั่นแหละเขาเรียกการสืบทอดอำนาจของผมไม่ใช่สืบเพื่อผมสืบเพื่อตัวเขาเอง สืบเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกระดับอาชีพไปได้เขาต้องได้ความเท่าเทียมความเป็นธรรม และรัฐบาลใหม่ก็ต้องดูแลเขาแบบนี้
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียืนยันไม่ได้สั่งการให้สภาปฏิรูปแห่งชาติสายทหารคว่ำร่างรัฐธรรมนูญตามที่มีข่าว ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ส่วนการตั้งคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ และสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ จะพยายามดำเนินการคัดสรรให้แล้วเสร็จ ก่อนที่จะเดินทางไปประชุมองค์การสหประชาชาติในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ โดยจะเลือกบุคคลที่สามารถทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้